ต่อไปกาคำนวณกาสิได้เทีทยดเลยเนาะบาบนี้พาเวทจาเห็นหนานางมาทีวิสานีสลบตายต่อตาตรงน้ำมอ ปัญญาเดียวปานดวงใจสิ่วดขาทธาและขันสีแตกมางเะวังจิมรำกันลาจาาเคียงขันสมใสหน้อป่าเ่ตา อาสูสูนองพากระเปียบเยนคำว่ามาสั่งเปลี่ยนแทนอดเจา้าก็มีแอแห่งของเพี่อยู่น้ำกันดีเดียม ตายจากสายจังสีบ่มีมองป้องสีไข่ตายก็ตายอยู่ปาไม่ดุงยญยบ่เห็นหุ่นเด่นหัวลูกสอง ท่านไปกับเพื่อพุนดอกภัยซอนมาจนใจแท้น้อคอยเมียมาตายเสียนเสียได้ หอมซีดใดเป็นนายบูฮาน่าปวดท้องเขียมเต็มที่ในสางสร้างบบเปียนโอจิตัง สิวังเพื่นอนีลาพานเดียนหอเป่าสรงพานฝ่าเผาเป้เมติผู้ถือกไทยอ่ะคืสิได้สนิทเนาะขอรับเนาะอ่ะเทียดมาฝมาักตอนเนาะอ่ะม่วนต่อไปกะสิได้ตักพรให้อาจานเทียดต่อเนอ่ะ พอแต่ตั้งนาโมแล้วเทศนาคอยสิวานาโมแปลว่าข้าวันทานอมยกถวาย ก่อนเสบันหลายยายเหลืองในลำมหาเวทเทศให้งมพี่น้องได้ฟังแจ้งคุสุคนพวกพวกตาแม่สอนพวกท่านทางหลาย เยงละสายลอฟังนั่งเต็มสาลากวางยอมทางปวงอยากฟังเรื่องกาเสถามบอนสิมวนขอเสริญสวนจุงเอียงคอยหูหน่อยมขยอม บางใจฟังให้มานมนในลามมหาเวทสิบสามกันแม่ใหญ่เอ้ยพากันฟังให้มานขากยาสีนีไก่เวน้น ้าเจ็ดใจเฮามันบ่พันเปไปทางไม่เออขันเจ็ดใจเลื่อมใสได้มาฟังบ่อนบันเฮียมสีว้าโซฟังเรื่อมบันต้นเฮียมสีว้าจจะเรื้ยงดอกเป็นมา เทศนาให้โยมฟังให้เจดจำเอาเรื่องสาบสเมียงก่อนแลกกเสถามให้เรื่องโยมเอ้ย ยาสีฟังเต้สียงฟังสัมเนียงวาดคอพญาหนสิไวเทมเออบาดนี้เฮียมสิว้าต่อเลียงตามเรื่องในลำโยมเอ๋อ นในธรรมสาม,มารถศาสาดาเป็นเรื่องเฮีมสิจับเอาคอในาลามมหาเวทเทศการฟังดอกสุขคอขอแจงก่าวก่อน เทียมสิว่าบันตุนเอื้นว่าทัศพรโยมเอ๋ยฟังเป็นก่อนต่อก่อนว่ากันในวันนี้ฟังเดีเที่ยวโยมเท่าทศพรกันทีนึง ย้อนก่าเถนนั่งพวดสาดีเ่าอยู่บนฝ่าเป็นมีเงาทานเอ็น โทุกอย่างตลอดเสียนสนุกยิ่งเรืืวิสอยิสยทางสามนางไหนเมือนเกือกกองลานหนาวมา นหอกวางกองปะโคมสอยเสื่นเสียงบันเลืองเคิกเคืนบ่มีมือสิงหวามเงาสมกับซื้อว่าเจ้าเป็นเมียเอกองอินยามสิเก็นสิน บ่ยากแค้นพ่อน้อยมีคนคอยปะเค้นให้อาหารกินเป็นยัวยปาดับคูแกนโูหอมกลมทั่วทาลาง นางอยู่เทิงตั้งเอสซม่นปันวิปาดพลนาแม่ใหญ่เฮียนกะบ่ได้กาดโยงกะบ่ได้ต้อมโยต่างบ้านทุมเถือง,ง,งน,างน่าวเถืองสรค์นสา เป็นเวลานานยิ่งความเป็นจริง,น,งน,นีมิตเกิดแก่นนองบ่มีหูเม่าฝันบ่ผานเมตว่านั่นบอกเหตุสาวสาวันให้จุติลงมาเกิดภูมิภัยพีเอ มาเกิดในเมืองไต้ก็ม,มีต้องใสสาพุตสาดีนาดน้อยมองเส้าเกาผาไทยข้าวนั้นอ็นทิลาไทยจึงจะต่อมีอาหาร เป็นจังใดนางเอ้ยจึงคอยทอละมันกันข้าวนั้นพวดสาดีไทยจึงทุนองค์พาเพียนางสิใดจากนี้ลงไปเกิดที่ใ่ในเพื่นมนุษย์คน นี่กะนี่ว่าผลเพราะนี่เม็ดมันสังหอนเขตดอาวรเมืองสรวันบ่าห่างไกลไลเวนก จากเวนอีกยังน้องได้น้ำมาหนาวจองพาเอ็นเวาต้อน้องอีนางลานาทแพงโซและทุกบเดีดแหงได้เสว่าเมืองสวรรค์น,นั่งเอือ ข้าวเมื่อกำนำทันเล็กเมียบ่มีได้เขาเมื่อกำนำใสกันด่านแสนสกโลกมันบ่เทียงมันคือดานดังมีพาน เสวโสงสานีได้เวียนว่ายตายเกิดนางเอ้ยภัยผูนี้บ่พ้นหักพงงพ่ออยู่บ่เศร้าบ่ว่าคอยและเจ้าจำสิภาคคอยนี ไปตามกรรมตามเวรนก่อนลาเดินนวนนอนเวีนน้ำปองกำนนำใส่มันจำใจสิได้ห่างเจ้ากระบออยากห่างเฮียมกระบออยากคือคือสิได้ห่างกัน พรที่นางป่าสงน้นจงขอพี่เทิดคนเดียพี่สิปนแปลงตัวแกงแปลงป่าทานให้ ขขาวนั้นพวดสาดีไทยจริงก็พอรอนจากเพีขั้นได้ไกอีลีนองขพอพรจากอายซีขอจงประทาน ขอเนืองนันงามนองไปเกิดกรรมเมืองมานวดไกาตาให้เกิดนำพาลาซาผู้สูงโคงคงฟา้าเสียเวลาสาไทยนำมาก่อนสันคอ ของนอพเนิตเนี่ยให้งามเืียมเคียมค้าสองตากดำให้ดำฟอดบริสุทธิ์ปลาดวดฝนแปลงเอาอย่ามีมองรอาข้อสามโมเลคียวคันธนูให้กำกิง กองเป็นสีโคงนองให้งามล้นว่าเลนคนเออจังว่าขอสีน้นให้ได้เสื้อพุดเสดีขอให้มีน้ำทาดังเดิมดาเขา สามหลับคอที่หาขางมีบทตาขอให้ได้สายก่อนเป็นคนใจแก่กาภาลาสร้างแตงบุญ อันว่าคอหกนั้นยามขามีลูกน้อยจนทอองแก่ขันย่าตึงย่าได้นอนคือคนมันปาาวป่าซาเศร้บานอันว่า ข้อเจ็ดนันงามขามีบทแล้วนกผานางยาได้ยอนแล้อยาได้ลาได้คอนคือนางสาวสัน่อยสมดามดังหมายขอแปดนันอันวาเกสาเ้นให้ดำนี้คือเก่าเปียบดังเทาโยนาม ย่ามีแห่งแต่ย่างใดขอให้พาพิไทยจงประสาทพรเทบขอเก่านั้นขอให้กายญาณังพรใสสามือดาม ขอเสบนันยำเมียไว้สาลเท่ากายของเคือเกามจะดทีน้องเวให้ใส่เื่อมดังหม่ นี่เมตตาต่อใครโปรดพูงมููพูงสาตา์นี่ละเสปาการที่นั่งคอตัน ขอประทานนำเทองเอ็นพระเจ้าเพียเสพประกันที่นางขอจงประทานแก่บางขันสมโอได้ดังหม่นี่ละพรถัดสะพรกันนี้สิบเก่าเรียงคาถาไม่ไงเอ้ย บ่ว่าจบพอดีอันสมควรเอวังที่ตนขาอาตมาหายุว้ก่อนฟังอาจารย์ฝนสิเทตโอสอนฝาวันคอยสิวัยลงนั่นละนาสาธายุ